Stussy ลายใหม่เข้าเพียบ รอบนี้คือรวมของเด็ดของหายากทั้งนั้นเลย ใครที่ชอบลายจัดๆวินเทจวินเทจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ เริ่มตัวแรกกันที่ Space Tee ลายโพดำสุด OG ที่หายากมากๆ ต่อด้วย Joker Tee ที่มีทั้งสีขาวและสีดำ ลายสุด create ที่มาในสีสันที่ลงตัว ต่อมา Stock Dog Tee ตัวนี้คือคนถามหาเยอะที่สุดแล้ว เป็นลายที่ใส่ง่าย ใครที่ชอบน้องบูลด็อกต้องไม่พลาดเลยครับ ส่วน Respect the Pool ลายนี้คือของโหดจากฝั่ง US มาในสี Natural เท่แบบวินเทจมาก ๆ เลยครับ และสุดท้ายลาย Laura Tee บอกเลยว่าลายเนี่ยคือหน้าเว็บโซเอาหมดไวมากๆ ตอนนี้คือพร้อมเสิร์ฟให้แล้ว และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ลายที่โหดที่สุดใน S25 นี้ ก็ต้องนี่เลย Roller Tee เป็นกระแสที่กำลังฮิตสุดๆ ใครที่กำลังหาอยู่แนะนำรีบจับรีบจองกันเลยครับ เพราะลายโหดแบบนี้โซเอาไวแน่นอน แล้วเพื่อนล่ะโดนใจลายใหม่ๆรุ่นไหนกันบ้าง ส่วนตัวผมเชียร์ Roller Tee เลยครับ และไอเทมจริงๆหรือใครที่มีตัวไหนแล้วก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย